โอเคสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาถึงสายลมบางปูแล้วนะคะ เดี๋ยวไปซื้อต่อคิวซื้อเคปกล้วยกันนะ ซื้อกล้วยกันนะ
<laughs>
ตรงนี้น่ารักมาก อุ้ยเลิศนะ
เขามีร้านอาหารด้วยนะ
เออ
ลองเข้าไปดูว่าเขามี
ไปไป เออน่ารัก ยังไม่ได้ถ่ายรูปตรงนี้เลย
ดูดิ
เฮ้ย ตุ้งตุ้งสวยมาก
สวยหลาย
ซื้ออะไรมาบ้าง ซื้ออะไรมาบ้าง
บราวนี่กับเค้กกล้วย
เคปกล้วยเป็นแบบไหน มันเป็นอันนี้หรือเปล่า มันเป็นแก้วถ้วยเซรามิกหรือเปล่า
อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะ
เป็นถ้วยเซรามิกนะ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวต้องดู
เอามันตามหนู
ไม่รู้เหมือนกันจ้า เดี๋ยวค่อยดู
อ่ะ เดินเข้าไปเลย มีอะไร
อ้าวตายแล้ว
ปึ้ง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 
โอ้มันเป็นที่เขาบอกว่าเป็น
อ๋อขนมอันนี้ไง
เออ
กินเปล่า หรือว่าเดินเข้าไปข้างใน อ๋อเขามีเป็นคาเฟ่ ถ่ายรูป เนี่ยนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้นะ หรือว่ากินอาหารเลย ที่นี่เลย จับแจ๊บได้นะ
เดี๋ยวดู
นู่นมีถึงข้างในนู่นเดินไปได้
นู่นตรงนู้นคนเยอะไม่รู้ตรงไหน
เดินไปได้เออไป ฮะ ซึ่งนะ ทางไหนดี
มา
มาแล้ว
ลองกินเลย
กินอะไรก็
แล้วหน่อย
ไม่มีค่ะไม่ใช่
แต่พี่อันนี้ให้ อืม อืม
ชิมชิม เย็นๆเลยอ่ะ
มา อร่อยไหม
ชิมไหม ชิมได้คำหนึ่งอุ้ย
กินเลยกินเลย
อุ้ยอร่อยนะ
อืม เป็นไง
แล้วแต่คนชอบมั้งหนูชอบเครปกล้วยมากกว่า
อืม <laughs>
เห็นไหม ก็อร่อยดี บางคนเขาบอกว่าอันนี้อร่อย ที่สุดเลย
หรอ
แล้วแต่เขาบอกบีบราวนี่อร่อย แต่เราก็
อืมค่ะอร่อยนะ
กินมานานๆอร่อยนะ แต่หนูชอบเครปกล้วยมากกว่ามันเย็นๆมั้ง
ถ้าชอบถั่วอันนี้อร่อย
อัลมอนด์อร่อย ไม่ต้องปิดก็ได้ เป็นตาหนูก็ได้
อืม
มือใหม่นะครับ มือใหม่
อืม แต่อัลมอนด์เยอะมากเลยข้างในอะ เคยลองยัง แบบมะม่วงหิมะ
มะม่วงหิมพานต์เหรอ
อืมกับอัลมอนด์ข้างบนฝา
เนาะอืม อืม นะคะนี่น่ารักอะ ล้มตรงนี้แหละป้าไปเลย ป้าไปก่อนแล้วก็ไปจับหนูด้วย สรุปป้าล้ม <laughs> เฮ้ยไม่ล้มไม่ล้มถอย เฮ้ย ดูดีว่าจะสั่นไหมเมื่อกี้ โอ้ my god ลม พี่ดาว ลมไม่ได้ทำให้เราดูแย่ เฮ้ยสวยนะเนี่ย โอ้ โอเค เฮ้ย ป๊าป๊านี่ทะเล ตอนนี้กำลังจะกลับแล้วนะคะ พี่ดาวผอมมาก ผอมไหม พร้อม ผอม พร้อมกับ กินน้ำแล้ว แล้วก็ไปถ่ายทำตรงนู้นแล้วไม่ได้เลยผมแบบว่า ผมแบบ กันซีนอะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนกับอาหารทะเลกรุบกริบนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเวิร์กช็อป เดี๋ยวไปถ่ายตรงหน้าร้านเค้กกล้วยอีกหนึ่งทีแล้วก็กลับนะ
มันเป็นแรงบันดาลใจของเรา
โอเคไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยค่ะ ว้าย <laughs> เกือบลง อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้น่ากินมากเลยค่ะทุกคน อันนี้คือปลาทูสดทอดนะคะ ป๊าป๊าชิมไหม
น้องชิม
โอเค
อะไรไหม
ไม่เป็นไรน้องตัง ชิมอันนี้ก่อน อันนี้อร่อย เฮ้ยอันนี้โคตรอร่อย
ยกไปเลยได้ไหม ต่อไป
ยกมาเลยก็ได้
เหมือนกินได้ทั้งตัว
อันนี้เป็นปลาทูสด ทอด น้ำปลา
มาเลย
ผัดกุ้งข้าวผัดกุ้งได้ค่ะ
สั่งจานเล็ก
นี่เป็น ต้มยำกุ้งค่ะ ค่ะ คือร้อนๆเลยอะน้ำใส สีดูแบบใสๆนะแต่ว่าน่าจะอร่อย พอหอมมาก อันนี้ไงแต่กระโดด
อะไร
<laughs> เหมือนโต๊ะมันปรึบอะ
อ๋อ
อุ๊ยไม่ได้ถ่ายอันนี้เลย คือไม่ได้ถ่ายปลาทูไว้เลย
พี่เดียวถ่ายไว้
ไม่ได้ถ่ายโทรศัพท์ไว้เลย น้องเอาช้อนน้องเลยได้ปะ
ได้เลย
อืม
อืม
อืม เหมือนโป๊แตกแต่ว่าเป็นไข่กุ้งอะ
อืม
รสชาติเหมือนโป๊แตกเลย อืม อร่อยอร่อยมาก อืมเออร้านนี้อร่อยนะ เขาอยู่คันไหนวะไม่น่าใช่คันกระบะ อืม อืม อร่อย อืม อืม อันนี้โคตรอร่อยเนี่ยอืม อืม อร่อยนะ
โอ้
อืม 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 หัวกินได้ปะ ไม่ได้เนอะ แต่ไปกินมาแล้ว
เดี๋ยวกินหมดเลยอ่ะ
เหรอเฮ้ยมันกรอบปะ กรอบปะ
ชอบ
อืมหนูว่าน่าจะกินได้ทั้งตัว
ปลาทูก็คือยังใหญ่กว่านี้เลย
อืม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 มันอร่อย
อืม
อืม เฮ้ยอันนี้โคตรอร่อยเลย
อืม
ปลาทูสดอะไรเนี่ย อืมอร่อยอ่ะ อืม ร้านนี้อร่อยอันนี้ก็อร่อย ขอคำไหนวะ
คำนู้นไม่กิน
อืม
อร่อยมาก
นี่ค่ะไข่เค็มอ่ะ
ฮะ
ถ้าอร่อยเลย
ขอบคุณ
ค่ะ ที่ผัดจุ้งเหรอ
ต้องถ่ายรูปก่อนป่ะ
นี่ค่ะข้าวผัดกุ้งน่ากินมาก
เอ้า ถ่ายให้หนึ่งตลอดเลย
ใช่
ฉันกินเต็มที่เลย
<laughs>
ขอบคุณค่ะ เห็นมานี่ด้วยนี่ด้วย
มีแตงโมให้ตบท้ายด้วยนะคะ อันนี้ฟรีนะคะทุกคน หั่นบางน่ากินมาก
น้องเอาข้าวกุ้งแบ่ง
เอากินก่อนเลยชิมก่อน
อะไรสับหลาย
<laughs> อืมเขาเอาก้างออกให้หมดแล้วอะ
อืม
อืม อร่อย อือหือปลากุ้งเยอะมาก
พี่กินมาสองตัว
อืมกินไปเยอะ
อืมอร่อยมาก
ถ้าสมมติว่าไอ้นั้นนะจะซื้อกลับไปกินบ้านเลย ถ้าแบบไม่อิ่มอะ
อืม
อืม อืม เอากินกุ้งเลยนะ
กุ้งคนละตัว พอแล้วจ้ะ โต๊ะมันเอียงแน่เลย
โต๊ะเอียงทำไม
น้ำต้มยำมันไปเติมตรงนั้น
อ่า <laughs> จริงๆอ่ะวันนั้นอะถ้าสมมติว่า เรามาตั้งแต่วันนั้นอะ เขาเพิ่งถึง สายลมบางปู <laughs> ร้านเนี้ยผมแวะกิน
อืม ใช่
ไปสดจากนี่ดิ <laughs> ไปสดตรงนู้น นี่หมู <laughs> เราจะกินอันนี้มั่งดีเสียดายอะเสียดายซอสมันอะ
มันไม่รู้ว่าพี่กินได้หรือเปล่าแต่พี่กินไปสองสามคำแล้ว
อ๋อ
น้องก็กินแต่ปลาหมึกที่น้องจะกินใบบุ้งได้
อืม น้องไม่ได้กินใบบุ้งหรอกค่ะ
อืม
ฉันไม่รู้อ่ะ ทำไมน้องไม่สั่งอันนี้ด้วยสั่งกะหรี่ดีกว่า แต่เขาบอกอันนี้ก็อร่อย
เออก็อร่อยจริงอะ โม
ตอนนั้น น้องสั่งอะไรเลยอะ ไม่มีอะไร ถ้ารู้เหรอว่าถ่ายอยู่อะ
ไม่รู้เพิ่งรู้อ่ะเห็นแต่แรกอะ
ไม่ได้ถ่ายหนูไม่ได้ถ่ายหนูกด ตัดดับไปแล้ว
ไปดูฟุตได้เลยเห็นแต่แรก
หนูไม่ได้ถ่าย อุ้ย อุ้ยไข่เค็ม อุ้ย <laughs> ผมกินไปแล้ว ผมกินไข่เค็ม ผมจริงหรือผมวิกวะที่กินอะ
อืม ผมวิก
วิก
ผมวิกกินไข่เค็ม
อ๋ออิ่ม
กินมาลาด้วยว่ะ
หืม
อันนี้
เราข้าวลงไปคลุกเลย
โน อันนี้ให้โนหนึ่งใช่ไหม
อืมโลหนึ่ง นี่โลสองเลย อันนี้โลสาม อ่า อร่อย
ดีที่มีเห็ดอ่ะ
อืมอร่อย เมนูเนี้ยโคตรเด็ด ราดแบบนี้ ราดไป ราดไปเลยค่ะกินได้ทั้งตัวเลยนะ อืม <laughs> เขินเขิน อ่ะ กินให้ดูหน่อยค่ะ ไม่เคยกินเลย ปลาทูแบบเนี้ย เคยกินแต่แบบ ปลาสดอะไรอย่างนี้เนาะ ข้าวผัดกับปลาทู
เคยกินคล้ายๆแบบเนี้ยที่ ร้านประมงอะไร ชลบุรีอะแต่เป็นอีกซอสหนึ่งเนาะ
อืม
เหมือนผัดพริกเกลือ
อืม ร้านกลิ่นไอทะเลนะคะทุกคน เด็ดมาก
อืม นี่อาจจะเอาซอสออกไปอ่ะ ไม่เอาค่ะพอละ อันนี้โคตรอร่อยเลย พอแล้วอร่อยมากแล้ว เธอไม่กินไม่หมดแล้วกัน กินไม่หมดหรอก เด็ดอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
โอเค เดี๋ยวมาดูว่ามือนี้เท่าไหร่ ทาย
ก็รู้ราคาแล้วอะ
650อ่ะ
อืม
ไข่ใกล้เคียงสุด อ่ะแล้วป๊า
645
<laughs> นี่นะคะ นี่นะคะ ราคานะคะ แซ่บไหมคะ โอเค กลับบ้านกันค่ะ
ถูกหลาย